คือผมเข้าใจนะ คนที่กลัว คนที่มีความลังเลสงสัยในตัวเอง พี่น้องฟังดีๆนะ อันนี้เป็นปัญหา mindset ส่วนใหญ่คนที่ไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดเนี่ยก็คือยังโฟกัสที่ตัวเอง เชื่อเถอะครับพี่น้อง ใครที่กำลังกลัวนะ คุณรู้ไว้เลยว่าธรรมชาติข้างนอกกันเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นหรอกนะ นี่พูดตรงๆ เขาไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นหรอก เขาไม่มีอะไรมาเพ่งหรอกนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีเรื่องราวของตัวเองในหัวที่คิดอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ได้สนใจคุณหรอก มีแต่เราอะ ก็เพราะเราสนใจตัวเราเองไง เหมือนคนอื่นๆไง เราก็เลยคิดว่าคนอื่นจะมองเราแบบนั้นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยจ้า เขาไม่ได้มองอะไร เขาไม่ได้สนใจคุณหรอกนะ แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณจะเอาชนะความกลัว คุณต้องทำทั้งนั้นที่กลัว คนที่เขามีความกล้าหาญไม่ใช่เขาไม่กลัว คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เขาไม่กลัว เขากลัวเหมือนคุณ แต่ว่าเขาลงมือทำทั้งนั้นที่กลัว โอเค ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้า อย่าว่าแต่ตลาดออนไลน์เลย ตลาดออฟไลน์ก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น mindset ไง วันนี้การที่เรากลัว เพราะว่าเราคิดถึงแต่ตัวเองจริงหรือเปล่า เพราะเรามีตัวตนไง เราคิดถึงตัวเราเองไง แต่ถ้าวันนี้เราต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนโฟกัส จากการที่เราโฟกัสที่ตัวเอง ไปโฟกัสที่ลูกค้า โฟกัสที่ลูกค้าหมายความว่าไง เราเนี่ยกำลังไลฟ์สดกำลังบอกประโยชน์ลูกค้า ถูกหรือเปล่า อย่าลืมว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาเป็นมนุษย์ไหม เป็นมนุษย์ คำถามต่อมา เขามีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เขามีค่าตัวไหม เขามีค่าตัว และถ้าเกิดไอ้ค่าตัวของเขาหรือคุณค่าแห่งความสามารถของเขาเนี่ย มันสร้างรายได้ให้กับเขา รายได้ของเขามีความจำเป็นสำหรับใครบางคน จะเป็นอาจจะเป็นลูกภรรยาพ่อแม่ที่แก่ชรา ถ้าวันนี้รายได้เขาหายไป ครอบครัวเขาอาจจะเดือดร้อน คำพูดที่ว่าคนตายเอาอะไรไปไม่ได้ ไม่เคยเป็นเรื่องจริงเลย คนตายอาจจะเอาทุกสิ่งที่จำเป็นจากครอบครัวไปด้วยนั่นก็คือรายได้
Yes!